พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย บุรุษ โยนคบหญ้าที่มีไฟลุกโพลง ไปในพงหญ้าแห้ง ถ้าหากเขาไม่รีบดับด้วยมือและเท้าไซ ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ ก็จะถึงความพินาศย่อยยับ แม้ฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง ไม่รีบละ ไม่รีบบรรเทา ไม่รีบทำให้สิ้นสุด ซึ่ง อกุศลสัญญา ที่เกิดขึ้นก่อกวนอยู่ สมณะหรือพราหมณ์นั้น ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ความอึดอัด ความคับแค้น เร่าร้อนในปัจจุบัน หลังจากตายไปพึงหวังทุคติได้ฉันนั้นเหมือนกัน นี้เป็นลักษณะของการที่ เราไม่รีบ ละอกุศลทั้งหลาย นะซึ่งตัวอกุศลสัญญาเนี่ย จะเปรียบเหมือน คบหญ้าที่มีไฟลุกโพลง นะ พอใส่ไปในหญ้าแห้งเนี่ย นะ มันก็จะลุกไหม้ หญ้าแห้งนะและไม้ทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ ก็จะถึงความพินาศ อันนี้จะเปรียบได้กับ เรื่องของที่พระองค์ตรัสสัมมาสังกัปปะ ที่ให้พยายาม จะละความคิดในทางอกุศลทั้งหลาย เพราะว่าอกุศล เมื่อเกิดขึ้นเจริญขึ้น ก็จะเป็นเหตุให้ วาจาของเรานั้น มีการปฏิบัติที่ผิด กายของเราก็มีการปฏิบัติที่ผิด นะ พระองค์จึงบอกว่า เมื่อเกิดอกุศลทั้งหลายแล้วเนี่ย ย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสาม คือทางกายทางวาจาและทางใจ ท่านเปรียบในเรื่องของกามวิตกพยาปาทวิตกแล้วก็วิหิงสาวิตก กามพยาบาทเบียดเบียน ที่เคยบอกพวกเราว่า ไอ้ตัว อกุศลวิตกเนี่ยมันจะแบ่งนะเป็นสามส่วนก็คือมาจากพระสูตรนี้นั่นเองนะที่พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็กามวิตกย่อมเป็นธรรมที่มีเหตุเกิดมิใช่ไม่มีเหตุเกิด พยาปาทวิตกนะวิตกย่อมมีเหตุเกิดมิใช่ไม่มีเหตุเกิด วิหิงสาวิตกย่อมมีเหตุเกิดขึ้นมิใช่ไม่มีเหตุเกิด ภิกขุทั้งหลาย กามสัญญา เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยกามธาตุ กามสังกัปปะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยกามสัญญา นี่คือธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้น จากนั้นจะเกิดอะไรต่อพระองค์บอกจะเกิดกามฉันทะ เกิดกามปริลาหะ เกิดกามปริเยสนา ปุถุชนผู้มิได้สดับเมื่อแสวงหากาม ย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสาม คือทางกายทางวาจาและทางใจ พยาปาทวิตกก็เช่นเดียวกัน ตัวพยาปาทวิตกก็จะอาศัยพยาปาทธาตุพยาปาทสัญญาและพยาปาทสังกัปปะ สามอันนี้เป็นพยาบาทวิตก แล้วจะเกิดพยาปาทฉันทะ นะความพอใจในพยาบาท เกิดพยาปาทปริลาหะ ความเร่าร้อน นะในความพยาบาท เกิดพยาปาทะ นะปริเยสนา การแสวงหาในทางพยาบาท เมื่อเป็นอย่างนี้นะพระองค์ก็บอกว่าผู้นั้นเนี่ยย่อมปฏิบัติผิดโดยฐานะสาม คือทางกายทางวาจาและทางใจ วิหิงสาก็เช่นเดียวกัน อาศัยวิหิงสา ธาตุจึงมีวิหิงสาสัญญามีวิหิงสาสังกัปปะ นะอันนี้รวมเป็นวิตกในเรื่องของวิหิงสา นะ นี่เป็นธาตุที่เป็นอกุศล นะ ซึ่งเมื่อเกิดแล้วเนี่ยพระองค์จะเปรียบเหมือน นะ คบเพลิงนะ คบหญ้าที่มีไฟติด ดังนั้นถ้าหย่อนไปตรงไหนเนี่ยนะไฟก็จะลุกติด นะไปที่นั้น ดังนั้นอกุศลเกิดขึ้นเนี่ย ย่อมทำให้เกิดความเดือดร้อนทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่น ตนเองนี่เดือดร้อนแน่ๆละก็คือ จะเกิด ความคุ้นเคยเกิดนิสัยในการเสพคบกับอกุศล นะ เพราะเราปล่อยให้มันตั้งอยู่นานเมื่อเราปล่อยให้มันตั้งอยู่นานเนี่ยก็แสดงว่าเรามีความพอใจ นะ ในการเสพคบสิ่งนั้นอารมณ์นั้น นะสัตว์ก็จะเกิดอนุสัยเกิดนิสัยความเคยชิน ในการคุ้นเคย นะกับอกุศลต่างๆ ในกรณีนี้จะมีพระสูตรหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้กับพระอานนท์ว่าถ้า ถ้าเกิดเราทำให้อกุศลเนี่ยไม่มีเท่าปลายขนทรายเอาขนสัตว์ดึงมาเนี่ยนิดหนึ่งเนี่ย แหลมแหลมปลายแหลมแหลมเนี่ยเข้าไปแตะ นะ ถ้าเราไม่ทำให้อกุศลเนี่ย มีในใจเลยแม้นิดเดียวเนี่ยเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสเนี่ย พระผู้มีพระภาคบอกบุคคลเนี่ย จะปรินิพพานในปัจจุบัน นะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าการที่ เราอยู่ประพฤติพรหมจรรย์และต้องการ ความมุ่งหวังคือการปรินิพพาน การถึงความเป็นอรหันต์เนี่ย ด้วยหลัก วิธี ง่ายๆที่พระองค์วางไว้เนี่ยก็คือการทิ้งอกุศล โดยต้องทิ้งในลักษณะที่ ไม่ให้มีเหลือเลย นะ ไม่ให้มีเหลือเลยแม้เพียงนิดหนึ่งขณะจิตหนึ่ง จากนั้นเนี่ย นะ เราก็จะเห็นแล้วล่ะว่า ตัวความคิดต่างๆเนี่ย นะมันเกิดขึ้นเพราะอะไร นะวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยไปรับรู้ ทีนี้เมื่อเหลือแต่ความคิดที่เป็นกุศลเนี่ย ทีนี้เราก็พิจารณาตัวความคิดที่เป็นกุศลละ นะ ละเอียดขึ้นปราณีตขึ้น เราก็คอยมาทิ้งความคิดที่เป็นกุศลเนี่ย นะ เพิ่มขึ้น เดิมทิ้งแต่เรื่องของอกุศลตอนนี้มาทิ้งเรื่องกุศล ทิ้งเรื่องกุศลเพราะอะไรเพราะเราต้องการปรินิพพาน ต้องการเข้าถึงความไม่ตาย เพราะอารมณ์ที่เป็นกุศลก็ยังแก่เจ็บตายอยู่ ไปเกิดในสุคติก็จริงแต่สุคติก็มี นะอายุไข นะอัตภาพที่ได้จากสุคติไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดากามภพเทวดารูปภพ เทวดาอรูปภพล้วนมีอายุไขกันหมด และเมื่อถึงความตาย เขาไปเกิดที่ไหนต่อ นะ ส่วนใหญ่ที่มีปริมาณที่พระองค์เปรียบเทียบมีปริมาณเท่าดินมหาปฐพี จะไปเกิดในทุคตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ปริมาณส่วนน้อยที่มีเท่าเศษดินปลายเล็บที่พระองค์เล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาติดปลายเล็บพระองค์ จะไปเกิดใน สุคติที่เป็นมนุษย์หรือเทวดา และถึงแม้จะไปเกิดในสุคติถ้าตามต่อไปอีก อย่างไรก็ไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอยู่นั่นเอง ดังนั้น ความเป็นภพนี่จึงไม่ดีหมด พระองค์จึงตรัสว่าภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเนี่ย ก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูด แม้มีประมาณน้อยชั่ว ลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ นะ ในทางกลับกันนะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย บุรุษพึงวางคบหญ้าที่ไฟติดแล้วในป่าหญ้าแห้ง เขาจึงรีบดับ คบนั้นเสียด้วยมือและเท้า ก็เมื่อเป็นเช่นนี้ มีชีวิตทั้งหลายนะสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย บรรดาที่อาศัยหญ้าและไม้อยู่ ไม่พึงถึงความพินาศฉิบหายแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์คนใดคนหนึ่งก็ฉันนั้นเหมือนกัน รีบละรีบบรรเทารีบทำให้หมด รีบทำให้ไม่มีซึ่งอกุศลสัญญาที่ก่อกวนอันบังเกิดขึ้นแล้ว เขาย่อมอยู่เป็นสุข ไม่มีความอึดอัดความคับแค้นความเร่าร้อน ในปัจจุบัน เบื้องหน้าแตกการตายเพราะกายแตกทำลาย พึงหวังสุคติได้ เนี่ยอกุศลสัญญา นะ อกุศลสัญญาก็มีเหตุมาจาก นะ ธาตุที่เป็นอกุศล ตัวธาตุที่เป็นอกุศล นะ ก็มีเหตุมาจาก นะ เหตุมาจากอะไรธาตุที่เป็นอกุศลทั้งหลายธรรมธาตุต่างๆที่มีขึ้นในโลกธาตุนี้ นะ ดังนั้นถ้าสาวไปถึง เหตุเกิดของพวกธรรมธาตุนี้พระองค์จะตรัสว่าอย่างไรพระองค์จะตรัสว่า ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว นะเป็นความตั้งอยู่แห่งธรรมดา นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเห็นแล้วว่าธาตุต่างๆเนี่ยมันมีความตั้งอยู่ของมันอยู่อย่างนั้น มันอยู่ที่ จิตที่เราเข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันจะไปตั้งในธาตุใด นะ ไปตั้งในธาตุใดเราก็สำเร็จ นะการได้กาย การได้อัตภาพ ตามธาตุนั้นๆนะเกิดความคุ้นเคยในธาตุนั้นๆนะดังนั้น ธาตุที่พระองค์ นะให้เรา อาศัยเข้าไปตั้งเนี่ยก็คือควรจะเป็น ธาตุที่ มันก่อให้เกิดความสุขความสงบ นะ ไม่ใช่ก่อให้เกิดความทุกข์ ดังนั้นในส่วนสามธาตุเนี่ย ธาตุชั้นเลวธาตุปานกลางธาตุปราณีตเนี่ย ธาตุชั้นเลวเนี่ยมันจะมีสองส่วนส่วนอกุศลเนี่ยรีบทิ้งเลย รักษาธาตุชั้นเลวส่วนกุศลเอาไว้ และถ้ามีความสามารถ ทำธาตุปานกลางให้เกิดขึ้นก็คือ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ นะ และถ้า ดีขึ้นไปอีกนะธาตุปราณีต นะถ้าสามารถทำให้เกิดขึ้นได้นะ แต่ทั้งหมด ก็ยังถือว่าเป็นภพ แม้ลัดนิ้วมือก็ไม่ดีหมด นะ ดังนั้น เกิดขึ้นแล้ว รีบทิ้งหมดเลย นะละความเพลินละอุปทานละความยึด นะ ละได้หมด ปรินิพพาน นะ จิตมโนวิญญาณที่เข้าไปตั้งอาศัย ก็ไม่ใช่ของเรา สัตว์ผู้ยึดติดเนี่ยเข้ามายึดมโน มโนมีอาการโน้มไปกระทบกับอารมณ์ เกิดวิญญาณ กิริยาที่รู้แจ้ง รู้แจ้งอารมณ์นั้นแล้วผูกติดอารมณ์นั้นต่อไป ระยะนี้ถูกเรียกว่าจิต ดังนั้นจิตมโนวิญญาณก็เป็น สิ่งเดียวกัน ที่พระองค์เปรียบเหมือน ตั้งแต่ลำแสงแสงแห่งดวงอาทิตย์ที่ใช้คำว่าสุริเย จนมาถึง รัศมี นะคือตัวรอยแดด แล้วรอยแดดนั้นตั้งอาศัยอยู่ในอารมณ์นั้นนานขึ้น นะ การเกิดของมโน มาจากอวิชชาสัมผัส การเกิดของวิญญาณก็คือเพราะมโนกระทบกับธรรมัง หรือกระทบกับนามรูป นะ และการเกิดของ วิญญาณ นะที่มโนกระทบกับธรรมังนั้น เมื่อเป็นวิญญาณแล้วจึงทำให้จิตปรากฏขึ้น การเกิดของวิญญาณ นะมีสี่ระดับ นะ นะมองเปรียบเทียบเหมือนสัตว์เกิดในครรภ์เนี่ย นะต้อง อยู่ในครรภ์ก่อนแล้วค่อยออกจากครรภ์ วิญญาณก็ลักษณะคล้ายๆกัน คือต้องมีอุปาโทก่อนคือเกิด มีการตั้งคือทิฏฐิ สำเร็จอย่างยิ่งอภินิพพติ และปรากฏ ในสามระดับแรกของวิญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ย ยังไม่ถูกบัญญัติความเป็นจิต พระองค์มาบัญญัติความเป็นจิตว่าจิตอุปปันนังเนี่ยจิตเกิด ในตำแหน่งที่วิญญาณปรากฏ คือวิญญาณัสสะปาตุภาโวเนี่ย นะ ปาตุภาโวแปลว่าปรากฏวิญญาณปรากฏนั่นคือจิตเกิด จิตเริ่มอุปปันนัง ดังนั้นจิตเริ่มอุปปันนังตรงนี้ แต่วิญญาณเริ่มอุปปันนังตรงนี้ วิญญาณอุปปันนัง วิญญาณทิฏฐิ วิญญาณอภินิพพติ วิญญาณปาตุภาโว พอวิญญาณปาตุภาโวปุ๊บเริ่มบัญญัติจิตตังอุปปันนัง จิตเกิด จากนั้นก็จิตก็ผูกติดกับอารมณ์ต่อไป นะ ดังนั้นการบัญญัติจิตก็มาทีหลัง นะบัญญัติวิญญาณก่อน การบัญญัติวิญญาณก็มาทีหลังแต่ บัญญัติมโนก่อน ถ้าไล่เรียงก็คือมโนแล้วก็วิญญาณแล้วก็จิต ถ้าเปรียบลำแสงก็คือ ช่วงลำแสงที่อยู่กลางอากาศมาเนี่ยที่เรียกว่าสุริเย พุ่งมานะ แล้วลำแสงกระทบ เกิดรัศมี นะ รัศมีนั้น อยู่ติดกับอารมณ์นั้นต่อไปนะรัศมีปรากฏ ก็คือจิตเกิด นะ นี่ จิตก็ถูกบัญญัติตามมา จากการที่วิญญาณปรากฏ นะ นี่ก็คือรายละเอียดเรื่องของจิตมโนวิญญาณ ดังนั้นจิตมโนวิญญาณนั้นไม่ใช่ตัวเราของเรา นะเป็นธรรมชาติที่ เกิดดับ นะ พระองค์จึงตรัสว่าจิตตังภาเวยังสังคตะเมตังจิตนี้เป็นสังคตะ นะจิตไม่ใช่อสังคตะ อสังคตะเป็นของไม่เกิด ดังนั้นจิตไม่เกิดไม่มี นะจิตเป็นของเกิดธรรมชาติที่เป็นของเกิดคือชาตัสสะเนี่ย จะมาเป็นอาชาตังไม่ได้ นะเป็นคนละอย่างกัน ธรรมชาติที่เกิดก็เป็นธรรมชาติที่เกิดธรรมชาติที่ไม่เกิดก็ต้องเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิด และพระองค์ยังตรัสว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตัง แล้วก็บอกเราเนี่ย ถูกจิตชั่วเนี่ยคดโกงล่อลวงมาตลอดกาลยาวนาน ทีฆรตังวัตโพอหังอิมินาจิเตนะ นิกโตวันจิโตปลุโท ราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวง ฝึกจิต ดูจิตรักษาจิตเพื่อให้รู้จักจิตและทิ้งปล่อยวาง เพราะจิตไม่ใช่ของเรา ปุถุชนทั้งหลายรวมทั้งสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ย่อมสำคัญว่า จิตเป็นตัวเราของเรา เหมือนกับ ตัวอัตวาทุปาทานนะ ในตัวอุปทานสี่นะ ไปสำคัญว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณ ซึ่งวิญญาณก็คือจิตนั่นเอง เพราะวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดดังนั้นก็สำคัญว่าจิตเป็นตนตนเป็นจิต จิตมีในตนตนมีในจิตเหมือนกัน ดังนั้นจิตไม่ใช่ของเรา ดูให้ชัดดูให้รู้จัก ดูรูปให้รู้จักดูเวทนาให้รู้จักนะ ดูสัญญาดูสังขาร ดูรูปนาม รวมแล้วก็เป็นขันธ์ห้า ให้รู้จักทั้งหมด แล้วก็ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ยังไงเราก็ต้องทิ้งมัน อันนี้ก็ให้พวกเราค่อยๆฝึก พยายามดำรงความมุ่งหมาย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ที่พระ พระผู้มีพระภาคได้ทรง เตือนภิกขุอยู่เรื่อยๆว่าเราอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ในธรรมวินัยนี้เพื่ออะไร นะก็คือ เพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ นะ และทุกข์นั้นคืออะไรนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ หรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นทุกข์ เราอยู่ประพฤติพรหมจรรย์มาก็เพื่อ รอบรู้ซึ่งสิ่งนี้นะ ตัวขันธ์ห้าที่เป็นทุกข์หรืออายตนะหก เพราะที่สุดเราก็ต้องทิ้งมัน นะ